ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันค่ะทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเราเปลี่ยนเวลาออกอากาศแล้วนะคะ คุณผู้ฟังจากช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง นับแต่นี้ไปก็คือตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งนะคะ แน่นอนทุกๆสัปดาห์เรามีเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเกิดขึ้นกับในชีวิตคุณผู้ฟังมีมาฝากคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องรอฟังนะคะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านในวันปีใหม่ด้วยครับผม
ค่ะ ก็ผ่านปีใหม่มาแล้ว1สัปดาห์นะคะ คุณผู้ฟัง ก็สัปดาห์นี้ก็จะต้องเป็นเขาเรียกอะไรอะวันเด็กลุง เดือนนี้
วันเด็ก
ก็จะมีวันเด็กแห่งชาติ
เกือบจะวันเด็กละ
เดือนมกราก็ยังมีวันหยุด แต่วันเด็กไม่ได้เป็นวันหยุดนะลุง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาร์ที่2ของสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ คุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับเขาก็หยุดตามปฏิทินธรรมดาอยู่แล้วเนาะ
คราวนี้ของคุณผู้ฟังหลังปีใหม่มาสถานการณ์ก็ ค่อนข้างที่จะต้อง ระมัดระวังตัว นะคะลุงโอมิครอน
ใช่
ยอดค่อนข้างสูงเลยนะคะลุง
มันเป็นโควิดรุ่นใหม่ๆมาเรื่อยๆอีกหน่อยมันก็คงกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาธรรมดานั่นแหละลุง่
ใช
คิดว่าอย่างนั้นนะคิดในแง่ดีอ่ะ
จากที่ก่อนหน้านี้ยอดประมาณ 3,000 อย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ 7-8,000 แล้วก็อาจจะทะลุเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นอกจากสุขภาพกาย ก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตนี่แหละค่ะ คุณผู้ฟัง คือในวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ย อย่างที่บอกว่า ปลายปีที่แล้วลุงเราได้ให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองทบทวนตัวเองดูนะคะว่า
ใช่
ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรที่มันดี มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ แต่ว่าถ้าทบทวนแล้วอะค่ะ ปรากฏว่าเอ๊ะเรา มีอะไรที่มันบกพร่อง เราทำอะไรที่มันไปทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น หรือมีข้อเสียอะไรต่างๆนานาเนี่ย อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองลุง วันนี้ต้องฟัง
อือหือ
เพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรคะลุง
พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนาะในปีใหม่นี้แหละนะครับเราเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆอะคุณผู้ฟังเข้าใจแหละ พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบ ทุกคนอาจจะกลัวไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวลุงยุ้ยเองกลัวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตไหมคะ
สำหรับลุงถ้าเผื่อว่ามัน เปลี่ยนแล้วดีขึ้น หรือเปลี่ยนแล้วมันปรับอะไรมากขึ้นลุงกล้าเปลี่ยนนะ
อืม
ครับลุงกล้ารับฟังความคิดเห็นลุงกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรแต่ ถ้าเผื่อว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวยกตัวอย่างเช่นลุงชอบกิน กะเพราหมูสับ
โอ้ตอนนี้แพงมากลุงลุงต้องเปลี่ยนเมนูแล้ว
<laughs> เห็นไหม ลุงก็จะอยากกินของลุงอะใครก็จะบอกว่าเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างสิแต่นี้ลุงอยากอะก็ไม่ได้ไปกระทบคนอื่นลุงก็จะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยน
อืม แสดงว่าลุงเนี่ยผกผันกับทีนะอย่างเช่นทีเป็นคนชอบกินคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ
อย่างนี้เป็นต้น อืม
พอตอนนี้หมูแพงอะค่ะลุง ทีก็เปลี่ยนไปกินทะเลนะ
เออ
เอาง่ายๆเลยสำหรับทีนะสมมติว่าเออปกติหมูกรอบอะ40
เห็นไหม
45เพิ่มมาเป็น50อะทะเล40 45ก็ไปกินกะเพราทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเหมือนกันลุงก็เปลี่ยนเป็นกะเพราแล้วก็ใส่เห็ดอ่ะ
อืมใส่หมูน้อยลงอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> หรือยังไง
ไม่ใส่หมูเลยไม่เอาเลย
เออ
ก็ได้เพราะมันแพงก็อย่าไปกินกินเท่าที่มันไม่แพงหรือว่าไก่ก็ได้ไก่เนี่ย
อืม
วันนั้นซื้อแค่35 บาทขณะที่หยิบหมูในน้ำหนักเดียวกันอ่ะ86 บาท
อืมถ้าใครใฝ่ฝันว่าอยากจะกินของดีๆแพงๆอ่ะลุง ก็ได้กินแล้วล่ะตอนนี้แค่หมู
<laughs>
<laughs> แค่หมูก็จะแย่แล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังเห็นไหมคะว่า
โอ้ใช่จริงด้วย
เห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนได้ง่ายมากไม่ใช่แต่ว่าตัวเราเปลี่ยนนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจทุกอย่าง
มันเปลี่ยนนะครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วใช่อย่างเช่นหมูปิ้งเนี่ยเมื่อก่อนเป็นอาหารกันตายได้ตอนเช้าใช่
มันก็เปลี่ยนไปด้วย 7 ไม้20 แต่ก่อนนี้เนาะ
ค่ะไม้ละ3 บาทเราก็ซื้อง่ายซื้อสะดวกแต่ทุกวันเนี้ยกลายมาเป็นหมูปิ้งราคาแพงเห็นไหมคะในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วทำไมเราถึงจะ
อืม ครับ
ไม่ลองเปลี่ยนตัวเองตามล่ะคะคุณผู้ฟัง
โอ้ ดีมากโอ้สรุปได้ดีครับผม
<laughs> อาลุงแล้วเพราะอะไรค่ะทุกๆคนเลยไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเขาจะกลัวไว้ก่อนแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนค่ะลุง
เป็นเพราะว่าไอ้การที่เราทำมาในอดีตหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยชิน พอเราเคยชินเราก็จะรู้สึกว่า safe zone ของเรา
อืม
นะครับแล้วทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วอะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปปรับอะไรหรอกไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรหรอก นะครับ ก็ดีอยู่ นะครับมันก็เลยทำให้มั่นและสิ่งที่ทำต่อไปก็คือมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันก็เลยสร้างความมั่นใจว่า สิ่งที่เราตัดสินใจแล้วทำไปแล้วเป็นปีๆเนี่ยมันดีก็เลยไม่อยากเปลี่ยนครับผม
คือทีจะกลัวกับอะไรรู้ไหมคะลุงถ้าสำหรับทีกลัวกับการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องงานค่ะลุง คือเหมือนว่าถ้าเราทำงานหนึ่งชิ้นงานที่เราเคยทำจนประจำหรือชินอย่างที่ลุงบอกเนี่ย
อืม อือฮึ
พอระยะเวลานานๆจากประสบการณ์เราจะทำมันได้เร็วขึ้น เราจะมีการแก้ปัญหา
อืม
หรือเราจะมีขั้นตอนอะไรแต่ว่าพอเป็นอ่ะเปลี่ยนงานใหม่ง่ายๆเลยนะลุง ไม่รู้ไม่เคยทำ โดยเฉพาะแบบไม่ทำทำผิดผิดถูกถูกใช้ระยะเวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยค่อนข้างกลัวแต่ว่าคุณผู้ฟังขาพอที่
เห็นไหมครับ
เราทำแล้วอันนี้ที่พูดถึงตัวทีอะนะคะถ้าเป็นเรื่องของวัยทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
สักพักหนึ่งพอเราทำแล้วมันก็ชินอย่างที่ลุงบอกเนาะ มันจะกลายเป็น
ครับใช่
ศักยภาพอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเราทำมันได้นะลุงนะ อืมแล้วเราก็ทำมันได้
เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ลุงมองว่าอย่างนี้ลุงมองว่าอย่างเช่นงานที่ทีบอกเนี่ยมันก็ยากจริงๆเพราะว่าหนึ่งคือเราเริ่มชำนาญแล้วเราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วถูกไหม พอเวลาที่เราจะมาเปลี่ยนเป็นงานใหม่หรือว่าเป็น อีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็ต้องศึกษามากขึ้นเราอาจจะ รู้สึกกังวลใจเล็กน้อยแต่ถามว่าถ้าทำได้ไหมทำได้นะครับและทุกคนเปลี่ยนได้เหมือนกันครับผม
ค่ะ คือบางอย่างมันก็ต้องทำอะนะคะลุงอาจจะแบบว่า feel แบบเออเกษียณอายุราชการละ แต่ feel เหมือนยังเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังก็อยากให้ทำใจอะนะคะแล้วพูดถึงการเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเราต้องทำงานบางงานเนี่ยเขามอบหมายมา
<laughs>
ให้เราทำเราอาจจะไม่ชินเราอาจจะยังไม่เคยทำเราอาจจะทำเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ายังต้องทำงานมันก็ต้องทำอะนะลุงนะมันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนนะคะคุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับ
ลุงถ้ามีคนตำหนิลุงในเรื่องบางเรื่อง ที่ลุงทำ ในเรื่องของการใช้ชีวิตของลุง
ครับ
ลุงจะเปลี่ยนเลยไหมคะ
ลุงจะกลับมาถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เขาตำหนิเนี่ย มันใช่ตัวเราไหม
ค่ะ
รู้จักตัวเราดีหรือยังไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จะฟิก อะไรต่างๆนะครับแต่เรายืดหยุ่นได้ก็จริงแต่ถ้าอันนี้เป็นเราอ่ะ อันนี้เป็นเราอ่ะแล้วเขาไม่เข้าใจอ่ะเพราะนั้นก็จะไม่เปลี่ยน
ค่ะ
แต่ถ้าเคยมีตอนเรียนปริญญาตรีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขียน friendship แต่ก่อนนี้ยังมี friendship นะบอกแล้วก่อน
รุ่นทีก็ทันค่ะลุง
ทันใช่ไหมครับ
ทันค่ะ
อาจารย์เขียน friendship ให้บอกว่า ณัฐพงษ์เธอดีงูงี้งั้นแต่ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเธอคือเธอเลิกเรียกตัวเองว่ายุ้ยสักทีให้ใช้คำว่าผมเพราะมันไม่
อื ม
smart เลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับพอเราฟัง
มันดูเป็นเด็กน้อย
เว้ย เราอาจจะติดงานที่เลือกคุยพูดกับครอบครัวเพื่อนฝูง แม้กระทั่งกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ครับเดี๋ยวยึดไปนู่นนี่นั่นนะครับแกบอกว่าไม่ smart เลยไม่สมควร ก็เลยเปลี่ยนเพราะว่า
ค่ะ
คิดว่ามันดีขึ้นครับผม
อืมบางอย่างถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีก็ ก็ควรที่จะเปลี่ยนแต่บางทีมันเป็นความเคยชินอย่างที่ลุงอาจจะเรียกตัวเองว่ายุ้ย
ครับ
มาตั้งแต่เด็กทีก็ติดคำไหนรู้ไหมคะลุงทุกวันนี้ทีมักจะแทนตัวเองว่าธีรวดี
อืม
แต่มันก็ยังโอเคนะลุงเนาะมันไม่ใช่หนูไง
ใช่ใช่
<laughs> มันไม่ใช่หนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะติดเรียกชื่อเต็มของตัวเองนะคะคุณผู้ฟัง อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังแล้วเรากลับมาฟังกันว่าไอ้เทคนิคการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆด้วยวิธีง่ายๆเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างคะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่เบรกที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราพูดถึงเทคนิคการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆแหมหลังช่วงปีใหม่แบบนี้หลายๆคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆเรื่องเรามีเทคนิคและวิธีการง่ายๆนะคะคุณผู้ฟัง ลุงถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างคะ
ทำได้ง่ายๆเลยอันแรกเลยก็คือ พิจารณาตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองมีอะไรที่มันมีข้อบกพร่องอย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มที่จะตั้งเป้าหมาย นะครับอันแรกเลยคือเราต้องมีเป้าหมาย ระยะสั้นระยะกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาแค่ว่าภายใน1อาทิตย์1เดือนนี้เราอยากจะทำอะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
เราเปลี่ยนแปลงได้หลายๆเรื่องถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเผื่อว่าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ลงมือกระทำที่ สม่ำเสมออันนั้นก็เป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ก็พิจารณาก็ต้องพิจารณาด้วยความไม่ลำเอียงนะคะ ใจเป็นธรรมนะลุงนะไม่ใช่เข้าข้างตัวเองอีก
ถูกต้องครับ
อุ๊ยอันนี้เขาว่ามาแต่ฉันก็ว่าตัวฉันก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ฟัง
เออ ใช่ไหม
อืมอ่ะข้อที่สองค่ะลุง
ข้อต่อไปคือ ชื่นชมสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น อาจจะเนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมามันมีทั้งโควิดมีทั้งเรื่องราวอะไรหรือว่าบางคนมีเจอเรื่องร้ายๆในตัวเองมาเยอะเพราะนั้นพยายามที่จะมองสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้มันเอื้ออำนวยต่อความสุขของเราให้ได้ นะครับ
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะลุง
อย่างเช่น
ชื่นชมตัวเองกับสิ่งแวดล้อมมันเกี่ยวกันเหรอคะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อะไรนะครับ ใช่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นเรา ไม่ได้ไปทำงาน อย่างลุงเอาอย่างลุงก็แล้วกันไม่ได้ไปทำงานแล้วเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเผื่อว่าลุงยังคิด อยากจะไปทำไมเราไม่ได้เงินเดือนแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
มันก็จะทำให้เราย่ำแย่เนาะในความคิด
อ๋อมันยึดติดเนอะลุงเนอะมันยึดติดว่า
ใช่ครับ
อย่างยิ่งกับบางคนอ่ะที่เขามีหัวโขนนะลุงเขาเคยมีตำแหน่งใหญ่โตพอเขาเกษียณอายุราชการก็เป็นลุงคนหนึ่งผู้สูงอายุคนหนึ่ง
อืม ใช่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นว่า ก็ดีนี่ว่าเราก็ทำงานรับใช้ราชการมาตั้ง35 36ปีแล้วได้พักผ่อนบ้างเงิน บำนาญก็ได้ดูสิเนี่ยได้ตั้งเกือบ 40,000
อืม
ใช้ไปวันๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เป็นความคิดที่เปลี่ยนไปได้นะครับผม
ค่ะ มีอีกไหมคะลุง
มีครับอันต่อไปนะครับคือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันนี้นะครับเหมาะสำหรับพวกน้องๆอย่างน้องทีหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังทำงานนะครับเพราะนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่เขามี ประชุมสัมมนาอะไรที่เรา ไม่ค่อยเกี่ยวข้องอ่ะ น่าจะนะนี้น่าจะนี้พูดด้วยประสบการณ์น่าจะ เสนอตัวเองเข้าไปขอเข้าร่วมประชุม
อืม
เข้าร่วมรับฟังเพราะว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพอเราไปฟังอย่างน้อยสุดเราก็ได้ข้อมูลได้ความรู้เพิ่มขึ้นได้ทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปและทำให้เราหูตากว้างไกลขึ้นอันนี้ลุงว่าน่าจะทำนะครับ
เออค่อนข้างนึกภาพออกค่ะบางคนถ้าถูกส่งไปอบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาจะบอกมันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยเรื่องเนี้ย ทำไมฉันจะต้องไปฟังไปรู้แต่อย่างที่บอกว่ามันก็จะได้รู้อะไรมากกว่าวิชาชีพหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำถูกไหมคะ
อืม ถูกต้องครับ
พอเรารู้เนี่ยลุงเราได้ความคิดได้ไอเดียอะไรบางทีเราอาจจะมาเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของเราเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุง
อืม
มันมีผลจริงๆนะคะคุณผู้ฟัง
มีผลจริงๆครับเดี๋ยวลุงขอยกตัวอย่างอันนึงเดี๋ยว
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้เลยได้ไหมครับ
ค่ะ
ลุงดูหนังเกาหลีเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วปรากฏว่าที่เกาหลีเหนือมันตอนนั้นในเรื่องมันยังเป็นแบบโบราณโบราณอยู่อ่ะเห็นตู้เย็นเขาก็นึกว่าเฮ้ยตู้เย็นนี้ทันสมัยปรากฏว่าเปิดดูปุ๊บเอาไว้ใส่เสื้อ เอาไว้ใส่ชั้นหนังสือ
อืม
ลุงดูเสร็จปุ๊บ ลุงก็มีตู้เย็นเก่าอยู่เครื่องหนึ่งที่บ้านว่าจะเอาไปให้วัดสวนแก้วก็ยังไม่ได้ให้สักทีลุงเลยเอามาใส่
ยังไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม อืม
น้ำปลาใส่อะไรก็แล้วแต่ยัดไว้ในตู้เย็นแล้วเรียบร้อยสวยงามไม่เลอะเทอะด้วย
อืม เอาไปตั้งอยู่ในครัวนะลุงเนาะ
ใช่
<laughs> ก็กลายเป็นแบบว่า
เป็นตู้กับข้าว
เออ อืม มันมีหลายอย่างอ่ะคุณผู้ฟังลองดูแล้วบางทีมันเกิดไอเดียนะคะเราก็ได้อะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะ มีอีกไหมคะลุง
มีครับ
นอกจากพิจารณาตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวแล้วก็เดินตามสิ่งที่ตั้งไว้
ครับ
ชื่นชมตัวเองหาข้อดีอยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
มันเห็นคุณค่าในตัวเองถ้าเรารู้สึกชื่นชมตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้ว
ใช่ครับ
อะไรอีกคะลุง
อันต่อไปก็คือให้เข้าใกล้ตัวเองมาอีกนิดนึงคือดูแลตัวเองดูแลสุขภาพออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการยิ้มอ่ะบางคนวันๆไม่เคยยิ้มกับใครเลยที่ผ่านมาหรือว่ายิ้มน้อยมากก็ลองฝึกยิ้ม ลองหัวเราะลอง ฟังเรื่องตลกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรารู้สึกว่าเราชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่เครียดคนที่ ดูจากภายนอกมาดูเราก็จะรู้สึกว่า ดูดีขึ้นนะดูยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่น่าเข้ามาพูดคุยด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งครับผม
คือกำลังจะบอกว่าเปลี่ยนแบบง่ายๆเลยนะลุงก็แค่ยิ้มให้มากขึ้น ลองตื่นมาทำงานตื่นเร็วขึ้น ได้ทำอะไรมากขึ้นมาถึงที่ทำงานเช้าขึ้น
อืม
ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเองนะลุงปกติมาสายใช่ไหมก็โลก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 
ใช่
เราอาจจะมาเช้าได้มาทำงานเร็วขึ้นได้มีช่วงพักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟัง มันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลย ลุงอ่ะและถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหนึ่งเรื่องอย่างเช่นง่ายๆเลยทุกคนอยากเลยลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก
อืม
ลุงคิดว่าเราต้องเริ่มจากอะไรคะ
เราก็ต้องเริ่มจาก ตั้ง จิตตั้งใจที่จะลดจริงๆก่อน
มันตั้งใจแหละลุงมันทำ
นะครับ
จะบอกว่ายังไงอะ
ทำไม่ก็ได้
เขาเรียกว่าทำไม่ยากลดน้ำหนักเนี่ยแต่ทำไม่ได้ <laughs> สุดท้ายมันทำไม่ได้
มันต้องบังคับตัวเองให้ทำแล้วเราอย่าไปคาดหวังมันมากลุงเองเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าตอน วันปีใหม่เนาะ
ค่ะ
ลุงน้ำหนักตกใจมาก
อืม ขึ้นหรือลง จากเท่าไหร่อะลุง
84 กิโล จากแต่ก่อนเนี่ยลุงประมาณ81อ่ะ
3 กิโลใช่ไหม
ใช่ ลุงก็กินอะไรไปเยอะพอตอนเนี่ยช่วงประมาณ1อาทิตย์ที่ผ่านมาเกือบ2อาทิตย์เนี่ยลุงก็ ค่อยๆลดนู่นลดนี่ลดนั่นแล้วก็ออก วิ่งเหมือนเดิมเดินเหมือนเดิมอะไรต่ออะไรตอนนี้ล่าสุดนี้มา 82.4
อีกนิดนึงนะลุงเนาะ
ลงมาแค่นี้ก็พอใจแล้ว
อืม
และชั่งน้ำหนักทุกวันครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะลองชั่งน้ำหนักดูทุกวันครับลดขีดหนึ่งก็มีความสุขแล้วนะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองบอกตัวเองหรือว่าให้คนอื่นช่วยเตือนเฮ้ยไปวิ่งกันไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ได้
ค่ะ
ตามที่เราต้องการครับผม
ค่ะก็ เวลาที่คาดหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าเออจะลดก็ต้องลงมือทำอะนะลุงนะ แล้วก็เราก็ต้องมีระเบียบวินัยอย่างที่ลุงบอก
ใช่ครับ ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ค่อนข้างชัดว่าเอ๊ะถ้ากินมาเยอะอะบางคนเขาก็ไปออกกำลังกายนะลุงนะคือถ้ากินเข้าไปเยอะก็ต้องเอาออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ <laughs>
ที่สำคัญก็ต้องขึ้นชั่งบ่อยๆอย่างที่ลุงทำนะ บางทีแบบว่าเอ้ยไม่น่าขึ้นหรอกก็กินปกติแบบนี้ตลอดไปไงลุงพอไปชั่งที
อืม ใช่ใช่
ขึ้นไปแล้วกว่าจะเอาลงมาได้มันก็แทบจะ
<laughs>
ไม่ทันแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ลุงลองให้กำลังใจสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะทำอะไรให้ตัวเองดูดีขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ให้คนอื่นเขารักเรามากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราพัฒนาทางด้านกายอารมณ์สังคมสติปัญญาของเราได้เยอะแยะมากมายนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเอาใจช่วยเสมอครับผม
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณผู้ฟังถ้าคิดแล้วก็ช่วยลงมือทำด้วยทำไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ฟังสุดท้ายมันจะได้อะไรแต่ว่าถ้า คิดจะทำแล้วไม่ได้ลงมือทำสักทีสุดท้ายคุณผู้ฟังก็ต้องย่ำอยู่กับที่นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกับเราได้เมื่อไหร่คะลุง
วันพฤหัสนะครับ ตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ เวลาใหม่นะครับ รอฟังเราด้วยนะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล